ที่ดูสะอาดไม่ด้วยผ่านมือเรา
เอานี่
Including the neck.
อย่าลืมนะที่คอด้วยนะครับลงที่คอด้วย
เขาคิดอย่างที่เขาคิดสิเขาจะ
Okay, you spread evenly first, then you do the massage. Spread evenly.
เมื่อเกลี่ยทั่วแล้วก็เริ่มนวดต่อนะครับ step นวด
You can apply around the eye also, but thin layer, not too much.
ก็ สามารถทารอบดวงตาได้นะครับบางๆนะครับ รอบดวงตาทาบางๆได้ เมื่อเกลี่ยทั่วแล้วทาแล้วเกลี่ยให้ทั่วแล้วก็ นวดนะครับ
Just keep on
แล้วเขาใช้เบอร์7อีกเหรอ
I just add a bit more on the laugh line area.
อันนี้ของคุณที่อันนี้คือ เขาเพิ่มเบอร์7นิดหนึ่งบริเวณร่องน้ำหมากนะฮะ
อ๋ อ
ตรงที่ไหนที่มีรอยย่นตรงที่มีรอยย่นฮะ
So anything wrinkle, yeah, a bit more.
ใช่ใช่ตรงไหนที่มีรอยริ้วรอยมากๆเนี่ยเขาก็จะเพิ่ม
เมื่อกี้ทาเบอร์3
นี่ยังนี่เบอร์7อยู่
เบอร์7
เบอร์ 2แล้วก็เบอร์
Okay, ready?
อ๋อเบอร์2แล้ว ก็เบอร์ 7
Now we start massage.
7 คราวนี้จะเริ่มนวดแล้วฮะ
Huh? I start from the neck.
ก็เริ่ม
Same.
แต่ใช้เบอร์ 7 เพิ่มบริเวณร่องน้ำหมากหรือว่าริ้วรอย
จากคอมากขึ้นมาเหมือนกัน ตรงไหนที่มีรอยย่นนะฮะหรือหย่อนคล้อยมากๆเนี่ยก็จะเพิ่มปริมาณ
Same massage stroke and lift up the skin.
นวดเพื่อยกกระชับขึ้นนะครับยกขึ้นยกผิวขึ้น
นวดประคอง
For the eye, if got wrinkle, you can just doing a circular around this way.
ถ้าบริเวณรอบดวงตามีริ้วรอยก็ค่อยหมุนรอบๆเหมือนกันนะฮะเบาๆรอบๆดวง
Then the forehead you put up.
แล้วก็หน้าผากก็ดึงขึ้นนะครับลูบขึ้น
I repeat one more time.
รอบที่2นะครับเริ่มลงไปเริ่มที่คอใหม่ โอเคไหมตอนนี้ทุกคนยังอยู่เบอร์7อยู่นะขั้นตอนเบอร์7อยู่นะครับรอบที่2นะนวดรอบที่2
อืม ก็รู้
Alright, done.
โอเคไหม
I continue with the next.
เสร็จมาอันหนึ่งเกตเสร็จแล้ว
ต้องให้เป็นขาวๆอยู่หรือว่าให้ขาวๆซึม
นี่เขาลุจนขาจนซึมไปเลย
ให้ขาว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 คือทน
เพราะว่าเบอร์2เขาบอกกันอยู่แล้วว่าเบอร์2มันจะแห้งช้า โอเคไหม next จบเบอร์7ก็ต่อไปก็เบอร์3เตรียมเบอร์3นะครับ T3
คือหนูรู้แล้วหน้าพี่เขาเล็ก ใช้ครึ่งหลอดไม่ได้
Same half tube.
ประมาณครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับครึ่งหลอดเหมือนกันเบอร์ 3
หน้าเล็กใช้ไม่หมดหรอกยังขาวไม่หยุดเลยของอ้อย
ครับ
หน้าเขาเล็ก
หน้าเล็ก
ไม่เป็นไรฮะเบอร์2มันแห้งช้าอยู่แล้วนะฮะไม่เป็นไร ครับก็เริ่มเหมือนกันครับค่อยๆ หยดเบอร์3นะครับลงบนผิวหน้าเหมือนกันนะครับให้ทั่วหน้านะครับ
อะไรเบอร์3แล้วเหรอ
เบอร์3แล้ว T3แล้ว เขาหยดจากหน้าผากลงมาที่แก้มที่คางที่กรามนะครับแล้วก็ที่คอนะครับ
Right, including the neck.
แล้วก็ค่อยๆลูบเกลี่ยให้ทั่วนะครับ
ครึ่งจะเล็ก
ของพี่ป้อมมาทานยังตอนนี้
สบายสบาย
เบอร์3อยู่นะฮะตอนนี้เบอร์3อยู่
So I spread evenly first.
คราวนี้ก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่หยดเบอร์3ลงบน หน้าแล้วนะครับตามจุดต่างๆหน้าผากแก้ม คางคอนะครับคราวนี้ก็เกลี่ยให้ทั่ว ยังอยู่ขั้นตอนเกลี่ยอยู่ยังไม่นวดนะตอนนี้ยังเกลี่ยให้ทั่วอยู่
Okay, ready to massage.
ฮะ พอเกลี่ยทั่วปุ๊บก็เริ่มลงมือนวดเหมือนเดิมนะเริ่มจากที่คอ
I start from the neck, same step.
นะฮะ เริ่มจากคอเหมือนกันนะฮะ ค่อยๆลูบขึ้น
Sometimes I use my whole palm because the face is small, <laughs> I cannot fit into, so I use the half of my hands.
อ่าฮะ คือเขาบอกว่าถ้าหน้านางแบบเล็กเนี่ยเขาก็ใช้ มือได้แค่ครึ่งเดียวฝ่ามือแค่ครึ่งเดียวนะครับคงไม่ได้เต็มฝ่ามือในการที่จะนวดนวดแล้วฮะเริ่มจากคอขึ้นมาเลยฮะ นี่รอบแรกรอบแรก เบอร์3อยู่นะฮะตอนนี้เบอร์3อยู่
Repeat one more time.
คราวนี้เขาเริ่มนวดรอบที่2แล้ว รอบที่2โอเคตอนนี้ ขึ้นมาที่จมูกแล้วนะครับ1 2รอบดวงตาเขาวนรอบดวงตาด้วย แล้วก็หน้าผากขึ้นที่หน้าผาก
Anyone feel like very biting?
มีใครรู้สึกคันๆไหมฮะยิบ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 อะไรไหมอ๋อ no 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 นะฮะ yes ได้ครับ
She?
เป็นด้วยฮะนางแบบก็เป็น yes
Whole face ah?
นะฮะ
Whole face or what?
ไก่ยิบยิบ
ตรงบริเวณที่ทำใช่ไหมฮะครึ่งหน้าใช่ไหมครึ่งหน้าหรือว่าตั้งทั้งหน้า yeah this side
But even she feel biting, but you look at her face, is no red.
อ่าฮะ
If the face biting and very red, that means just now the miracle we use too hard already.
อ๋อคือถ้าเกิดลูกค้ามีอาการคันยิบยิบยิบและหน้าแดงด้วยเนี่ยก็แสดงว่าตอนมิราโกเนี่ยเราถูแรงไป เราถูมิราโกแรงไปก็เลยมีอาการ
ใช้วิธีลูบเฉย
You see her skin, she feel biting but no redness.
ฮะบัตรนางแบบของเราข้างหน้านี่คือมีอาการยิบยิบยิบเหมือนกันแต่ว่าไม่แดงนะครับไม่ได้แดง ก็คือเบอร์ 3นั่นเองตัวเบอร์
Ready?
3
So next one I use the T4 2 pump for half face.
ฮะคราวนี้ต่อไปจบแล้ว T3 เป็น T4 แล้วครับ2ปั๊มนะครับขึ้นหน้า2ปั๊ม
Okay, then we will apply T4.
นะฮะ โอเคเริ่มทาแล้วครับจากหน้าผากแก้มคางนะครับป้ายไป2ปั๊มนะครับ T4
Including the neck.
หน้าผากแก้มคางแล้วก็คอ4จุดหลักนะครับ
So you spread over.
แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว
Apply more on the wrinkle area also.
นะฮะ บริเวณที่มีริ้วรอยเยอะลึกนะครับก็ทามากหน่อยเน้นมากหน่อย นะฮะตอนนี้ก็เกลี่ยอยู่นะครับเกลี่ยเบอร์4อยู่ที่4
Alright, I spread already. Now I do the massage.
ฮะเขาเกลี่ยทั่วปุ๊บก็จะเริ่มนวดนะครับ เริ่มจากที่คอเหมือนเดิม นะครับนวดขึ้นมาที่กรามนะฮะตอนนี้ที่คาง
พี่เล็กถามทีเดียว
ที่แก้ม
พี่เล็กถามว่าถ้าทำมาทำครึ่งหน้าสมมติตัวอย่างแต่ถ้ากลับทำแบบทำด้วยตัวเองเต็มหน้าเหมือนกันไหม ต้องหรือว่าต้องทำทีละข้างถ้าทำพร้อมกันทั้งหน้าเลยได้ไหมแบบอย่างเงี้ยเหมือนร้านนวดหน้าอย่างเงี้ยเขาจะ
อยู่บ้านต้องทำทั้งหน้าค่ะ
ทั้งหน้าเนี่ยใช่ไหม
ตอนนี้เขาสาธิตคือครึ่งหน้า
ใช่แต่คราวนี้ก็อยากถามว่าเวลาทำเนี่ยเมื่อกี้เมื่อเช้ามีคนถามอยู่คนใช่ไหม
before after
อะไร
ๆว่าทำข้างนี้เสร็จแล้วก็อีกข้างหนึ่งหรือ
ยาวเลย
ทำให้ทั้งสอง
เขินเหรอ
ว่าทำถูไปทั้งสอง
ข้าง ทำทั้งสอง
เขินสาว
ข้าง
ข้าง
อ่าฮะ
เราทำตัวเราเองเราทำพร้อมกันเลย
สาวสาวๆมาเยอะ
Now I repeat another time.
เดี๋ยวถามให้อ่าฮะ
เสียเวลาตาย
ทำซ้ายทำขวาทำซ้ายทำขวา
ไม่ทำทั้งหน้า
โอเคนวดรอบที่ 2เดี๋ยวผม
เออ
ทั้งหน้ามือเดียวเหรอ
จะถามให้นะ if we do by for
มือเดียวสิ
มันก็อย่างนี้เสร็จก็มา
ourselves อ่าฮะ we need to do
อย่างนี้เออก็ถูกแล้ว
เออ
first half and second half
ทำข้างซ้ายพี่ซ้ายขวาข้างอันนี้
ขวาเออ
One time.
ก็ไม่ต้องมา นั่งทำทีละข้างแบบ
You do yourself, you do one time whole face.
นี้สมมติทำข้างเดียวแล้วก็พอแล้ว
อ่าฮะก็บอกทำพร้อมกันเลยทีเดียวเลยทั้งหน้า
เออ
โอเคเข้าใจ
อ่าฮะ
เรา ต้องการอู้
Because I asked them to do half face, I want them to
ไอ้นี่เขาถือสาธิตให้
ไม่อย่าง
see the
ดูเหรอ
ที่น้องวายพูดเราทำซ้ายทำขวา
difference.
But at the same time that we do like the massage
ไม่ใช่ สิทำทั้งหน้า
Yeah, you can do it completely.
เหมือนเรานวดหน้าลูกค้าน่ะ นะ
The whole face, yes.
ทำ ทั้งไอ้นี่คือ
Two side at one time
เราจะให้ดูว่า before after
Yes. But normally for new customer, we do
มันชัดเจน ไหมยังไง
มันชัดเจน
half because we want our
ไหม
อ่า
customer to see the difference.
ใช่
เราอะรู้
ก็บอกทำเองอะทำทั้งหน้าเลยพร้อมกันทีเดียวพร้อมไปเลยทีเดียวอ่าฮะ
ใช่ ไม่ทำก็คือทำอย่างนี้ซ้าย
แล้วเมื่อกี้พี่ใหญ่มันไม่รอนะ
ขวาสลับไปมา
ทำให้
แล้วพี่จูไม่ทำเหรอคะ
ไม่เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวสลับอีกทีก็ได้เดี๋ยวสลับอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากจะทำ
ไม่มีคู่เหรอ
นี่เหรอ
ตอนนี้หน้าผากแล้วหน้าผาก
ดีดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูว่าจะทำคนเดิมทำอีกข้างหนึ่งหรือว่าจะสลับกันทำก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันตกลงกันอีกรอบ
พี่จูไม่เป็นคนทำเหรอจ๊ะ ไม่เป็นคน
เสร็จแล้วยังเอ่ยนวด
นวดเสร็จแล้วยังคะ
เมื่อกี้ที4เรียบร้อยยังที4เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
แล้ว
Number 9.
คราวนี้เบอร์9เบอร์9
ไม่ต้องลงก่อนเหรอ
ใจเย็น
ไม่ต้อง
You can use 2 pump to 3 pump, but I use 3 pump.
3 ถึง 4หยดคราวนี้เขาเลือก3 3นะฮะ
อุ้ม
3
พี่ใหญ่
มาดู
Including the neck.
อย่าลืมที่คอด้วยทุกครั้งนะครับ เบอร์9ครับเบอร์9เบอร์9เขาจะเริ่มแตะทุกครั้งจะเริ่มแตะที่หน้าผากแก้มคางแล้วก็ที่คอเสร็จแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่ว
Alright, now I start the massage.
ฮะพอเกลี่ยทั่วปุ๊บก็นวดฮะ ทุกครั้งขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นไร เมื่อกี้พี่ใหญ่ก็มาถาม
ใครมีเสียงบ้างอะไรคะ
ไม่หรอกเดี๋ยวก็หาย
เขินสาวๆมาเยอะ
อะไรกัดไม่รู้อ่ะ
ไม่หรอกเป็นเหมือนถ้าผมเกาเนี่ยถ้าผมเกาเขายังคันก็จะเป็นก็จะแดง
แรกๆเข้ามาไม่เคยเจอ
นวดแล้วนะครับตอนนี้นวดมาที่ถึงบริเวณแก้มขึ้นมาที่รอบดวงตาหมุนรอบดวงตาแล้วก็ขึ้นไปที่หน้าผากนะครับ
อุ้มได้กี่ปีแล้วคะ
I repeat another time.
อุ้ม นี่ใช้โปรแกรมป่ะเนี่ย
รอบที่2ครับรอบที่2
วันนี้หน้าอุ้มไม่ค่อยสวยเลย
มันยกอ่ะ
ไม่หน้าชมพู
ไอ้นี่หน้าไม่ไปไหนเลยนี่
อยู่เฉยๆบ้างก็ได้ไม่ต้องพูด
ใช่พี่ป้าสักทีฝากสักทีเรื่องผม
ไม่หน้าเขาสวยไง
หน้าอุ้มสวยวันนี้หน้าอุ้มสวย
นางแบบป้าหมาต้องเอาอะไรใส่ปาก ตอนนวด
พี่ไม่เอาพลังขึ้นมา
นวดที่หน้าผากแล้ว
Okay, prepare your mask.
คราวนี้เตรียมมาร์กนะครับมาร์กคราวนี้มีมาร์กด้วย
ทำไมใช้ hydro แล้วเหรอ
แล้วแต่เราจะทำหรือไม่ทำก็แล้ว
เพราะว่าจะได้เสร็จเลยนอนปวดหัว
จะใช้หน้ากากทองคำก็ได้
ตัดมาร์กครึ่งหนึ่งอย่าลืม
น่ะมาร์กคนละ
อันนี้จะใช้หน้ากากทองคำก็ได้
ได้แต่ถ้านั่งแล้วมันจะลำบากหน่อยจะไหลจะลื่นนะ
เราไม่ได้เอามาร์ก
ตัดอย่าลืมครึ่งหนึ่งนะครับ
อ่ะพี่ป้อม
แผ่นละ450 บาท
ลง YouTube โอเคสวยเลย
ใช้มาร์กอะไรสีขาว
มาร์คขาวมาร์ค hydro mask ดีกว่าเพราะว่า
อ่ะแม่ใหญ่
มันจะลื่นนะจะเกาะไม่ติด
แม่ใหญ่คะ
พี่ใหญ่หันหน่อย
โอเคสวยงามตามท้องเรื่อง
ไหนเอาใหม่ทีลูกพี่ยังมาไม่ถึงพี่ใหญ่พี่ใหญ่เดี๋ยว
อันนี้ถ่ายวิดีโอนะคะ ดูตัวเองได้ใน YouTube
อ๋ออย่างนั้นโอเคแล้วไป
Half face.
โอ้ยไม่จิ๋มจะไอ
ครึ่งหน้าก่อนนะฮะครึ่งหน้าอ่าฮะตัด
น้องเล็ก
Normally I take out the first layer first, then I apply the face, then I take out the other
โอเค
โอเคเวลามาร์กนะครับก็จะ
layer.
พี่อ้อย
แกะออกครึ่งหนึ่งก่อนด้านหนึ่งก่อนนะครับแล้ววางมาร์กลงไปแล้วถึงจะแกะ
โอ้โหเต็มหน้ามาก
พลาสติกออกอีกด้านหนึ่งนะครับ
เจ๊เกต ลง YouTube นะคะโอเค
For them, the model maybe can
ดูตัวเองได้ใน YouTube นะคะ
sit on the wall so they can
โอเคโอเค
โอเคนางแบบสามารถพิงกำแพงก็ได้นะครับถ้าเมื่อยจริงๆนะครับถ้าเมื่อยเนี่ยพิงเองพิงกำแพงไปเลย
พี่อิ๋ว พี่อิ๋ว โอ เค
Then later.
พี่โจ
พิงกำแพงก็ได้นะครับถ้าเมื่อยนะครับนางแบบถ้าเมื่อยก็นั่ง
ตอนนี้เรามา
พิงกำแพง
ด้วย Hydro Mask นะคะแล้วก็หรือว่าจะใช้ตัวหน้ากากทองคำก็ได้ ถ้าเป็นลักษณะนอนก็ควรใช้หน้ากากทองคำแต่ถ้าเรานั่งแล้วต้องเดินไปเดินมาก็ใช้ Hydro Mask นะคะ
พี่จูแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดินให้
ใครจะตัดมาร์กที่แคนดี้มีกรรไกรอยู่นะครับเดี๋ยวจะเดินไปตัดให้ นี่คุณเดียเขามาร์กไปแล้วนะครับวางมาร์กแล้วก็เริ่มแกะอีกด้านหนึ่งออกแล้วนะฮะ
ถ้าใช้ Hydro Mask ก็มีตัวตาด้วยแล้วก็รีดฟองอากาศให้ออกให้หมด
เดี๋ยวไปลง YouTube เนาะ
ค่ะ แล้วก็มาร์กไว้ 20 นาทีเอาออก พอเอาออกแล้วก็ทาตามด้วยตัว มอยเจอไรเซอร์ หรือจะทาเบอร์ 9 อีกทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยกันแดดผสมกับ Total Base ค่ะ
ทำไปแล้วข้างหนึ่งอะ ป้าทำไปแล้วข้างอะ
ป้อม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 